ครับ เชิญต่อไปเป็นท่านจตุพรพรหมพันธ์ครับยี่สิบหกนาทีเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมจตุพรพรหมพันธ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขอกราบเรียนกับท่านประธานนะครับว่า ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อยู่ในสองสถานะ สถานะหนึ่งคือการรับรู้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน อีกสถานะหนึ่ง เส้นทางไปที่บ้านผมนั้นก็อยู่ไม่ได้แตกต่างจากสถานะของผู้ประสบอุทกภัย แต่ทั้งหมดครับท่านประธานที่เคารพ บรรยากาศตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานั้น ในซีกของพี่น้องประชาชน จะเป็นเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือ จนกระทั่งเราลืมกันว่าเราได้ผ่านความทุกข์ยากความลำบากในการต่อสู้กันมาอย่างไร แต่ในซีกทางการเมืองนั้นท่านประธานที่เคารพ ยังมีการแข่งขัน ยังมีความไม่เข้าใจ และก็พยายามจะอธิบายว่าการเข้ามาบริหารประเทศของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์นั้น เป็นสาเหตุของน้ำท่วมและก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เพราะฉะนั้นจึงเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก ผมขอเรียนกับท่านประธานนะครับว่า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้รับเลือกตั้งเมื่อวันที่สามกรกฎาคม แต่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่แปดสิงหาคม วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สิงหาแถลงนโยบาย นั่นหมายความว่าประเทศนี้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีจะเริ่มต้นบริหารประเทศในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ประทานโทษ ยี่สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นมา ผมขอกราบเรียนกับท่านประธานนะครับว่า โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น ผมได้อธิบายกับพี่น้องประชาชนว่าการเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีของนายกยิ่งลักษณ์นั้น ผมเปรียบเทียบว่าสมัยนายกทักษิณมาเป็นนายกรัฐมนตรี เข้ามาเป็นนายก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นุ่นรับหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ คามือ สี่แสนเจ็ดหมื่น ล้าน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาเป็นนายกฐานะผู้น้อง รับน้ำเต็มเมืองเหมือนกัน โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนะท่านประธานที่เคารพ ประเทศไทยมี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด น้ำท่วมปาเข้าไปถึง หกสิบสี่ จังหวัด แปลความกันว่าน้ำไม่ท่วมมีเพียงแค่ สิบเอ็ด จังหวัดเท่านั้น และโศกนาฏกรรมครั้งนี้ หลายคนพยายามอธิบายว่าเป็นเพราะว่ารัฐบาลไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารประเทศ แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรี เมื่อไปพบกับพี่น้องประชาชน ในสัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์ เมื่อประชาชนเขาร่ำไห้เขามีความเดือดร้อน ความเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือจะเป็นใครก็ตามที่เห็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้รับชะตากรรมย่อมที่จะมีความรู้สึกน้ำตาไหลเป็นเรื่องปกติ ผมบอกกับไปยังท่านประธานผ่านนายยังนายกรัฐมนตรี จงร้องไห้ต่อไปเถอะถ้าการร้องไห้นั้นเป็นการร้องไห้เพื่อพี่น้องประชาชน นักการเมืองบางคนหน้าเหี้ยมอำมหิตยังร่ำไห้เพื่อคนคนเดียวได้เลย แล้วก็มีคนบางพวกก็ไปยกย่องกัน แต่นี่นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเขาเข้ามา แล้วได้รับชะตากรรมอันนี้พยายามที่จะแก้ไขปัญหาทุกอย่าง ตั้งสปภ ปรากฏว่าก็มีการพยายามอธิบายแดกดันกันว่า ทำไมนายกรัฐมนตรีไม่ตั้งนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ผมเองท่านประธานที่เคารพ ความที่ว่าเป็นคนที่ติดตามว่าก็ศึกษาผู้ที่รู้กว่าเมื่อมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมไม่ตั้งยงยุทธวิชัยดิษฐฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยควบรองนายก ก็ไปพบเอาคำสั่งที่ สองแปดศูนย์ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการกำกับติดตามการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและจัดตั้งศูนย์ประสานการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัย แต่งตั้งโดยใครครับ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะลงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตั้งใครล่ะครับนายสาธิตวงศ์หนองเตยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเวลานั้น แล้วถามถามกลับไปว่าแล้วตั้งนายสาธิตวงศ์หนองเตยรัฐมนตรีประจำสำนักนายก จะแตกต่างไปจากอะไรครับกับการแต่งตั้งพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ผมเองเห็นด้วยกับนายกรัฐมนตรี ว่าตัดสินใจถูกแล้วเพราะคนที่จะอำนวยการดำเนินการจัดการนั้นต้องเป็นคนที่นั่งคาที่ไปไหนไม่ได้ ถ้าตั้งยงยุทธวิชัยเดช นะครับก็คนอื่นต้องไปประสานจัดการกับผู้ว่าราชการจังหวัดที่น้ำท่วม นายยงยุทธวิชัยดิษฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เขาก็ต้องลงไปส่วนหน้าเหมือนกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวงพัฒนาสังคม แต่ถ้ามานั่งเป็นประธานซะเองไปไหนแล้วก็สั่งการไม่ได้นี่เป็นระบบบริหารตัวนายกรัฐมนตรีก็จะไปไหนก็ได้เขื่อนแตกที่ไหนน้ำท่วมตรงไหนเข้าไปดูจุดสัมผัสความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนี่เป็นหลักการบริหาร เพราะฉะนั้นการตัดสินตั้งสปภนั้นจึงเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว ต่อมาครับท่านประธานที่เคารพ การที่นายกรัฐมนตรี ไม่ใช้การประกาศพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน แล้วใช้พรบป้องกันบรรเทาสาธารณภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้น นี่ก็เป็นการตัดสินใจที่ถูก เพราะเวลานี้ผมเรียนกับท่านประธานว่าการแก้ไขปัญหานี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องฟังคำสั่งนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้บัญชาการตำรวจข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมก็อยู่ภายใต้พรบบริหารราชการแผ่นดินหรือแม้กระทั่งพรบป้องกันบรรเทาสาธารณภัยอยู่แล้ว แต่ทั้งหมดกับท่านประธานที่เคารพ สิ่งที่ผมจะต้องเรียนต่อไปนี้กับท่านประธานก็คือว่า ประเทศไทยเราต้องมีบทเรียนกัน ในวันข้างหน้า เราจะได้ซึมซับกันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้น มันมีความเสียหายกันอย่างไร ผมเรียนกับท่านประธานนะครับว่า มีบรรดาหมู่มิตรของผม ไม่ว่าจะเป็นอดีตรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็น นายทหารนายตำรวจ และอีกหลายๆบุคคล รวมกระทั่งอดีตสวอย่างกับสวเรืองไกรก็ทำหน้าที่ที่จะระดมข้อมูลร่วมกัน ผมเรียนกับท่านประธานว่า การไฟฟ้าฝ่ายผลิต กรมชลประทาน ซึ่งอยู่ภายใต้กำกับของรัฐบาลชุดที่แล้ว ซึ่งความรับผิดชอบทั้งหมด มันจะอธิบายได้เลยว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์เข้ามาถึงอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออก มีคนถามว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์โดนวางยาหรือเปล่า พอผมไปค้นดูสถิติกรมชลประทานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตผมตอบทันทีว่าไม่ได้โดนวางยาแต่โดนวางน้ำอย่างแน่นอน เหตุผลอย่างนี้กับท่านประธานที่เคารพ ท่านประธานลองตามมาดูเถอะครับว่าสถิติมีหมดแล้วครับตั้งแต่มกรายันเดือนธันวา เอาวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม เป็นรอยต่อสำคัญเลือกตั้งสามกรกฎาคมสภายังไม่เรียกประชุม นายกยังไม่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้านายกคนเดิมทำหน้าที่รักษาการ ปริมาณน้ำในเขื่อนภูมิพล มีมากกว่าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สี่พันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนสิริกิติ์ วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการเก็บน้ำมากกว่าปีที่แล้วมากถึง สามพันแปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร รวมสองเขื่อนนี้เท่านั้นนะครับ เก็บน้ำมากกว่าปีกลายถึง แปดพันสามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ท่านประธานที่เคารพ ลองดูสถิติสิครับว่า ถ้าระดับน้ำในเขื่อนในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม มันเท่ากับปีกลายฝนตกในภาคเหนือเนี่ยนะครับห้าพายุที่เรียงรายกันมาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไหหมานกเต็นไหถางเนศาสนาแก มันจะมีความหมายอะไรท่านประธานที่เคารพ ปริมาณน้ำที่ภาคเหนือ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านลูกบาศก์เมตร ถ้าเก็บน้ำเท่ากับปีกลาย ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นเหลือเพียง สามพันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น ความรุนแรงมันก็จะลดลง น้ำที่จะท่วมนะครับระเนระนาดพังพินาศย่อยยับโรงงานอุตสาหกรรมบ้านเรือนเรือกสวนไร่นา มันก็ไม่มีความพินาศ ท่านประธานลองไปดูสถิติน้ำฝนตกสิครับของกรมอุตุนิยมวิทยา ความจริงก็มีการสูงกว่าบางเดือนและก็บางเดือนก็ห่างกันเล็กน้อยเท่านั้น นี่คือระบบการจัดการแล้ว ท่านประธานจะได้เห็นวิวัฒนาการนะครับว่า ฝนในประเทศไทยนั้น มันจะไม่ตกในปีนี้เฉพาะเดือนมกราคมกุมภาพันธ์เท่านั้นนี่ข้อมูลกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เดือนมีนาฝนตกมากผิดปกติภาคเหนือมากกว่าปกติถึง สามพัน ประทานโทษ สามร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภาคกลางมากกว่าปกติถึง สามร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เดือนต่อมาฝนก็ตกระเนระนาด ท่านประธานที่เคารพ โดยสามัญสำนึกของรัฐบาลเวลานั้น จะอ้างว่ากักน้ำเพื่อภัยแล้งจะต้องมีสามัญสำนึกมีพายุต่างๆเรียงรายเข้ามาแบบนี้ แต่ปรากฏว่าเก็บน้ำมากแล้วก็ปล่อยน้อย ท่านประธานที่เคารพ การเก็บน้ำนั้นวิวัฒนาการเห็นจัดอย่างชัดเจนก็คือว่า ในเดือนเมษายน ทั้งที่น้ำในเขื่อนเนี่ยนะครับ มีมากกว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง ห้าร้อย ล้านคิว แต่เขื่อนกลับปล่อยน้ำทั้งเดือน เพียงแค่ สามร้อยยี่สิบสามจุดหกเจ็ด ล้านคิว เฉลี่ยวันละ สิบจุดแปด ล้านคิว พอสิ้นเดือนเมษายน น้ำในเขื่อนภูมิพล มีน้ำมากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในเวลาเดียวกันเพิ่มถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร แต่เขื่อนก็ยังไม่ระบายน้ำให้เพียงพอ เดือนพฤษภาครับ รัฐบาลที่แล้วยุบสภา เก้า พฤษภา แต่ก็เป็นรัฐบาลรักษาการ เขื่อนภูมิพลปล่อยน้ำลดลงเหลือเพียง หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้าหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือเฉลี่ยวันละ สามจุดหก ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น ทำให้พอสิ้นเดือนพฤษภา ปริมาณน้ำในเขื่อนมีมากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร แต่เขื่อนก็ยังไม่ระบายน้ำไม่เพียงพอ เดือนมิถุนายนขณะท่านทั้งหลายหาเสียงเลือกตั้งผมก็อยู่ในเรือนจำนั้นเนี่ยนะครับ เขื่อนภูมิพลกลับปล่อยน้ำลดลงอีกเหลือเพียง เก้าสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ล้านคิว หรือเท่ากับเฉลี่ยวันละ สามจุดสองเจ็ด ล้านคิว ทำให้พอสิ้นเดือนมิถุนายน น้ำในเขื่อนภูมิพลจึงมีปริมาณน้ำน้ำมากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในเวลาเดียวกันถึง สามพันห้าร้อย ล้านคิว โดยสามัญสำนึกของรัฐบาลเวลานั้น เมื่อน้ำมีมากปกติปกติถึงเวลานี้กลับไม่ยอมระบายน้ำให้เพียงพอ เดือนกรกฎาคมต่อครับ ระบายน้ำได้เพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านคิวเฉลี่ยวันละ ห้าจุดหกเจ็ด ล้านคิวเท่านั้น ทำให้เมื่อสิ้นเดือนกรกฎาคมปริมาณน้ำมากกว่าถึง สี่พันห้าร้อย ล้านคิวตามที่ได้เรียนกับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพ ความที่มีการเก็บน้ำสะสมกันอย่างนี้ ท่านประธานเชื่อไหมครับว่า ระหว่างวันที่หกถึงวันที่สิบสองตุลาคมเนี่ยครับ นี่รัฐบาลยิ่งลักษณ์รับน้ำเต็มเนี่ยนะครับ ในระหว่างหกถึงวันที่สิบสองตุลาคม เขื่อนปล่อยน้ำมากกว่า ปล่อยหนึ่งวันเนี่ยนะครับมากกว่าปล่อยเดือนมิถุนายนทั้งเดือน วันวันละกว่าร้อยล้านคิว พินาศย่อยยับหมด รับมือกันไม่ไหวผมเรียนกับท่านประธานว่า หายนะที่มันเกิดขึ้นอันนี้เนี่ยนะครับ ผมเห็นใจสปภ เห็นใจข้าราชการเห็นใจประชาชน ไม่มีใครละครับที่อยากให้โรงงานอุตสาหกรรมพังพินาศ ก็ต้องไปสู้ตอนแรกมันก็สู้ได้กันทั้งนั้นแหละ แต่ใครล่ะครับเป็นรัฐบาลบอกแย่แล้วอย่าไปสู้เลยพัง บอกประชาชนท่วมพินาศย่อยยับ เป็นอย่างนี้รัฐบาลจะไม่นั่นเลย แต่ไปสู้สู้ไม่ได้ก็เห็นสภาพแล้วก็จะเกิดความรู้สึกกัน ผมเรียนกับท่านประธานว่า ตลอดระยะเวลานั้น พวกกับผมทำหน้าที่ในการรณรงค์บอกพี่น้องพวกกับผมคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับ บอกว่าร่วมบริจาคข้าวสารเนี่ยนะครับเป็นพันๆตันทั่วทั้งประเทศมีคนเสื้อแดงทำปลูกข้าวเยอะแยะ ท่านประธานที่เคารพ สิ่งของบริจาคมากมายส่งเป็นเงินเข้าสปภบ้าง เป็นของเนี่ยครับลงไปมอบตามพื้นที่แต่ไม่เคยถามเลยว่าคนที่รับคุณเป็นเสื้อแดงหรือคุณไม่ใช่เสื้อแดง เวลานั้นไม่มีใครคิดเร็วสามต่ำช้าว่าจะต้องไปมอบให้กับคนเสื้อแดง ไม่มีใครไปรับของจากสปภและไปบอกว่าแจกให้กับคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงเขาไประดมกันเองเพียงแต่ว่าที่สปภนั้น เขาไปร่วมบรรจุถุง นะครับให้กับทางสปภเพราะพี่น้องบริจาคสิ่งของมากมาย เวลานี้ท่านประธานทราบไหมครับ ผมพยายามไปตามดูว่า ทั้งบริจาคจากต่างประเทศ จากในประเทศ นี่ปาไปได้เป็นเงินสดไม่นับสิ่งของนะครับ กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเลยนะ ปีกลายน้ำท่วม สิบ ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ท่วม สามสิบแปด จังหวัดเนี่ยนะครับ เวลานั้นประชาชนร่วมมือเพียงแค่ สองร้อยแปดสิบแปด ล้านเท่านั้นเอง ที่บอกว่าประชาชนไม่กล้าบริจาคนี่แหละครับปริมาณมันก็อธิบายกันอยู่แล้วผมเรียนกับท่านประธานก็คือว่า เรื่องบริจาคนั้นเป็นเรื่องเล็ก แต่เรื่องสำคัญคือเรื่องหัวใจของพี่น้องประชาชน เวลานี้กรุงเทพมหานครกับท่านประธานที่เคารพ ผมเป็นคนที่มีสำมะโนครัวทะเบียนบ้านอยู่ในกรุงเทพมหานคร แม้ว่าเป็นคนที่เกิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่มีความผูกพันกับกรุงเทพมาอยู่กรุงเทพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ผมเอง ได้บอกตลอดระยะเวลาว่า ไม่ว่าจะพูดผ่านรายการโทรทัศน์หรือมีโอกาสได้พูดผมบอกว่าคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร ต้องขอบคุณคนนครสวรรค์คนพิจิตรพิษณุโลกสิงห์บุรีชัยนาทอ่างทองลพบุรีอยุธยาอุทัยธานีนนทบุรีปทุมธานี ที่เขาแบกรับน้ำแทนคุณแทนคนกรุงเทพมาเป็นระยะเวลาหลายเดือน ยังได้รณรงค์เชิญชวนพี่น้องกรุงเทพร่วมกันบริจาคสิ่งของ เพราะผมเองลงไปพื้นที่คนต่างจังหวัดคนสิงห์บุรีคนแต่ละจังหวัดเขาจะบอกเลยว่าเขาพร้อมรับน้ำแทนคนกรุงเทพ ได้ฟังคนกรุงเทพพูดบอกว่า เขามีหน้าที่ดูแลคนกรุงเทพไม่ได้มีหน้าที่ดูแลของคนทั้งชาติ พี่น้องชาวต่างจังหวัดนี่นะครับน้ำตาซึมเลยว่าหัวใจมันแตกต่างกันเหลือเกิน ผมเรียนกับท่านประธานนะครับว่า ผมเองก็ได้มีการติดตามสถานการณ์ และพยายามตามไปค้นคว้าอีกว่า ไม่ค้นที่ไหนหรอกครับค้นที่เว็บไซต์พรรคประชาธิปัตย์นี่แหละครับ แหล่งข้อมูลที่ดีที่สุด และไปดูว่าการดูแล รับน้ำกันเป็นอย่างไร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การเตรียมความพร้อมของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับท่านประธาน มีการล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำ ความยาว สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เทียบเป็น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การขุดลอกคูคลองกำจัดวัชรวัชพืช คิดได้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การเตรียมความพร้อมเรื่องการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำในความรับผิดชอบ ของกองเครื่องจักรกลของกรุงเทพมหานคร ท่านประธานที่ติดตามข่าวสารนี่ครับ ผมเองไม่ได้ไปนั่งอยู่ในส่วนราชการอะไรเป็นสสนี่รู้หน้าที่ วันที่กรุงเทพมหานคร มีปัญหากับกรมชลประทาน บอกว่าทำเรื่องขอเครื่องสูบน้ำหกสิบเครื่อง จะเป็นจะตายให้ได้ครับ เกิดวิวาทะมาได้แล้วก็เคลียร์กันขอบคุณกันไม่มีปัญหาเลย ผมนี่ตกใจว่ากรุงเทพมหานครมันไม่มีเครื่องสูบน้ำสักเครื่องหรือวะเนี่ย แล้วสำนักงานระบายน้ำมันอยู่ตรงไหนอย่างไร ท่านประธานเชื่อไหมครับว่านี่คือตัวเลขที่อยู่ในเว็บไซต์พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ เครื่องสูบน้ำชนิดไฟฟ้า แปดร้อยห้าสิบเก้า เครื่อง สามารถระบายน้ำนะครับ หกร้อยหกสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เครื่องสูบน้ำชนิดเครื่องยนต์ สองร้อย เก้าสิบสาม เครื่อง เฉพาะอยู่ที่กองเครื่องกลนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เครื่อง ต่อมาก็ท่านประธานที่เคารพ การเตรียมความพร้อมสถานีสูบน้ำ มีสถานีสูบน้ำจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบแปดสถานี ฝั่งพระนครหนึ่งร้อยห้า ฝั่งธนบุรีห้าสิบสามสถานี มีประตูระบายน้ำจำนวนสองร้อยสิบสี่สถานีมีเครื่องสูบน้ำประจำสถานีรวม เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดเครื่อง พลังสูบน้ำเนี่ยนะครับ ฝั่งพระนคร หนึ่งพันแปดสิบหกจุดสี่เจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีฝั่งธน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหกเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อรวมกับกองเครื่องจักรกลแล้วกับท่านประธานที่เคารพ จะระบายน้ำ ต่อวินาทีเนี่ยครับทั้งกรุงเทพมหานครต่อ สองพัน นะ เฉลี่ยกว่า สองพัน ต่อวินาที และบัดนี้นะครับกรุงเทพมหานครเอาไปทำอะไรอยู่ และท่านประธานดูต่อนะครับ อุโมงค์ยักษ์ จำนวนเจ็ดแห่งความยาวสิบเก้ากิโล มีประสิทธิภาพระบายน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดกระสอบทราย เตรียมจำนวนสามล้านลูก ก็เที่ยววิ่งขอกระสอบชาจากสปภ.แล้วก็บอกว่าได้รับกระสอบกระดาษนั่นน่ะ ที่เกิดวิวาทะเกิดมีปัญหาท้าทายกันนั่นน่ะที่ขอล้านห้าแสนน่ะและไอ้สามล้านลูกไปไหน ไปทำอะไรครับ นี่ไม่นับหน่วยเบสเนี่ยนะครับ จำนวน เจ้าหน้าที่เจ็ดร้อยคน ท่านประธานที่เคารพ พูดถึงอุโมงค์ยักษ์เนี่ยครับ ผมนั่งรถจากพรรคเนี่ยจะเห็นนะครับ ป้ายโฆษณาของกรุงเทพมหานคร ติดโชว์หราเลยครับ อุโมงค์ระบายน้ำขนาดยักษ์ เพื่อคนดอนเมืองหลักสี่และจตุจักร พร้อมเพื่อคนกรุงเทพ ป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืน ดอนเมืองหลักสี่จตุจักรท่วมเกลี้ยงเลยครับท่านประธานครับ เพราะว่านั่งยืนไม่ได้ต้องยั่งยืนครับ นั่งยืนมิดหัวเลยครับ นี่ก็เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบเช่นเดียวกัน กรุงเทพมหานครไม่ใช่ลูกแง่ครับท่านประธานที่เคารพ งบประมาณปีละทั้งรัฐอุดหนุนด้วยห้าหมื่นกว่าล้าน จะต้องลงไปดูแลในการจัดการ เมื่อเช้ามีการอภิปรายอวดกันเรื่องครัวกัน รัฐบาลเนี่ยเขารับผิดชอบหกสิบสี่จังหวัดก็กรุงเทพบอกว่าฟังข้าพเจ้าคนเดียว และข้าพเจ้าไปไหนล่ะครับเวลามีปัญหา ผมเรียนกับท่านประธานเลยนะครับว่า เวลานี้เนี่ยนะครับ มันต้องร่วมมือกัน อย่าเป็นเจ้ายศเจ้าอย่างมันจะแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เลย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ทางจังหวัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาไม่คิดอะไรทำข้าวส่งเขตเขตไปส่งก็ในนามกทมนะ นี่สารพัดมีตัวอย่างมากมาย และครัวของรัฐบาลเนี่ยเขาไปทุกที่เวลานี้คนไปแย่ว่านู่นกทมไอ้นี่กองทัพบกไอ้นี่กองทัพเรือไอ้นั่นตำรวจมันอยู่ในกลไกของรัฐบาลทั้งนั้นแหละ รัฐบาลนี้เขาสั่งให้ทหารไปช่วยชีวิตคนเขาไม่สั่งให้ทหารไปฆ่าคน ทหารที่กลับไปเขาก็นอนหลับ ไม่จิตหลอนไม่ต้องไปเข้าวัดทำบุญรู้กันทั้งนั้น ผมเรียนกับท่านประธานว่า สิ่งที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดก็คือว่าการอธิบายในสถานการณ์น้ำเป็นสถานการณ์ทางการเมือง ความจริงแล้วผมมีข้อมูลมากมาย ที่จะอธิบายกับท่านประธาน แต่เนื่องจากระยะเวลาจำกัด เมื่อวานนี้มีคนมาตั้งข้อสังเกตว่า ว่าหลังน้ำท่วม ให้ระวังการก่อจราจร บังเอิญว่าผมเป็นคนการเมือง ผมรู้เลยว่าเรื่องนี้จะเป็นความจริง ผมเรียนไปยังพี่น้องประชาชน ไม่ว่าใครก็ตามที่มีการระดมให้มาก่อเหตุเพื่อสร้างสถานการณ์ของการโค่นล้มรัฐบาล ฟังเอาไว้ พวกกับผมเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนจนถึงเพื่อไทย ชนะเลือกตั้งทุกครั้งถูกล้มทุกครั้ง ครั้งนี้พวกผมสู้กันยิบตาเลยครับอายคนเลือกเขาเต็มทีแล้ว เลือกไปก็ถูกล้มอีกอายเขา แต่ใครก็ตามที่มีการเตรียมการอยู่ในเวลานี้ ผมฝากไปยังรองนายกรัฐมนตรี ฝากไปยังนายกรัฐมนตรี รู้ไม่ยากครับ ผมยังรู้เลย แต่เอาเป็นว่า ให้ติดตามสถานการณ์ว่า อย่าให้ผมมีความรู้สึกว่าคุณเก็บน้ำไว้ล้นเขื่อนเอง และพอพายุฝนลงมาน้ำทะลักทั้งที่จริงถ้าคุณเก็บน้ำเท่ากับปีกลาย ปัญหาก็ไม่เกิด แต่นี่เอาทุกอย่างเลยครับ ถ้าเกิดจากความคิดทางการเมือง ห้าร้อยสามสิบสามศพจากสี่สิบเอ็ดจังหวัดจากน้ำท่วมหกสิบสี่จังหวัดนั้นนั่นเป็นการฆาตกรรมนะครับ ถ้าการปิดน้ำในเขื่อนปล่อยให้น้ำเต็มจนเป็นเหตุให้เกิดการฆาตกรรมห้าร้อยสามสิบสามคน ต้องจับมาประหารชีวิต เพราะนี่เป็นความเหี้ยมอำมหิต แต่ถ้าบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ คาดไม่ถึงว่ากลัวจะภัยแล้ง เราก็มาร่วมมือในการแก้ไขปัญหากัน แต่ถ้าบอกว่าหลังจากน้ำลดแล้วจะมีจลาจล ผมจะบอกว่าแสดงว่าวางแผนมาตั้งแต่ต้น ที่เสียงแว่วๆได้ยินว่าเดือนธันวาคมก็เรื่องน้ำใช่ไหม ผมเรียนกับท่านประธานว่า แต่โชคดีว่าทางกองทัพเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเวลานี้เขาไม่เสียสติด้วย มีข่าวบอกว่า แหล่งข่าวบอกว่าที่ไปลงที่กรุงเทพธุรกิจเนี่ยนะครับ ที่บอกว่ากองทัพประเมินสิบสองเหตุผลขาดภาวะผู้นำที่มีการประเมินสอบตกเนี่ยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ตรงนี้ ปรากฏว่า เมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายน ทางพลตรีพลวัฒน์วรรณภักดิ์หัวหน้าศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบก ได้ออกมาปฏิเสธข่าวอย่างสิ้นเชิง แปลว่าทหารเขาไม่เอาด้วย เหมือนกับผู้บัญชาการฐานบกพูดเลยครับยึดใครมายึดอำนาจตอนน้ำท่วมก็โง่เต็มทีแหละ ผมเรียนกับท่านประธานว่า เวลานี้เนี่ยนะครับทหารเนี่ยครับมีรถ จี เอ็ม ซี หน่วยงานเดียวช่วยประชาชนไปเถอะครับ ตำรวจใส่เสื้อตำรวจช่วยประชาชนไปเถอะครับ หน่วยงานมหาดไทยกลาโหมคมนาคมพัฒนาสังคมพลังงาน เกษตรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ